แฮร์รี่ ไปเที่ยวเถอะ ฉัน
ได้สิ
โอ้ยตกใจยังไม่ได้ยง
เอา
อะไร
เปล่านะ
มาสิ
ว่าแต่ เออไปอยู่น่ะ
เหรออะไรเหรอ
เออเชือกเธอยาวจังเลยนะ
เอา
อ่ะโอเคโทษทีนะเอยโอ๊ยใจเย็นสิ
ทำไมนายไม่เดินล่ะ
เอ็นน่ะ เออกำลังเดินอยู่นะแค่พวกกิ่งไม้มันพันขาฉันไว้นะ
กิ่งไม้แต่ฉันไม่เห็นกิ่งไม้สักอัน ไม่เป็นไรหรอก
ใบหญ้าเหรอมั้งโทษทีนะ
ไม่เห็น มานี่สิเอ้า แฮร์รี่ แกขึ้นได้ไหม
เอ๋
โอ้ย
สักครู่นะ
ค่อยๆเดินแฮร์รี่ฉันรู้ว่านายกลัว ฉันจะพานายมาดูทะเลหน่อย
อืม
เห็น มันสวยดี
อืม อ่าสวยจริงๆอะนะ
ใช่ แฮร์รี่เห็นหรือเปล่า
เอ๊ะ ซันชายฉันว่าฉันตาไม่ฝาดนะ
ไม่
อยากลงไปดูจังเลยนะ
โอ้โหอยากลงไปดูลงน้ำเลยเหรอ แฮร์รี่มันมีหาง
เหมือนว่าจะเป็น อ๋อเอ๊ะ
มันมีหางเหมือนเป็นปลาเลยปลายักษ์เหรอ
เออ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
แล้วลงน้ำทำไม
แต่เกรงว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอาฉันร้อนนะ
ร้อนเป็นด้วย
ฉันก็สั่นนะ
แล้ว เราควรไปดูไหม
เออเกรงว่าไม่ควรนะ
แต่มันว่ายน้ำ อยู่ ลองตะโกน
เออถ้าเธอคิดว่ามันไม่อันตรายก็เอาเลยนะ
หวัดดี เจ้าปลาน้อย มันว่ายมาหาแล้ว มันฟังเราออกด้วย
เอ๋ ปลาฟังภาษามนุษย์ออกด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย เหมือนมนุษย์เลย
คุณเป็นใครน่ะ
อ๋อ เราชื่อซันชายแล้วก็ มีสุนัขจิ้งจอกชื่อแฮร์รี่เรามาเที่ยวทะเลตรงนี้แล้วก็เห็นเธอ เธอคือใครเหรอ
อ๋อให้ตายสิพวกเหล่ามนุษย์เห็นฉันแล้ว
มนุษย์เหรอฉันไม่ใช่มนุษย์หรอก ฉันก็เหมือนสัตว์ตัวหนึ่งนั่นแหละ อย่าเรียกฉันแบบนั้นเลย แฮร์รี่ไปไหนโอ้โหแฮร์รี่เป็นสไปเดอร์แมนออกมา แฮร์รี่ ว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ
อ่าฉันชื่อมายาแล้วเธอล่ะ
ฉันว่าฉันก็บอกไปแล้วก็ไม่เป็นไรฉันชื่อซันชายน่ะ ส่วนนี่แฮร์รี่
อ๋อ อ่า ขนาดพอดีฉันไม่ได้ยิน
ว่าแต่เธอเป็นตัวอะไรทำไมมีหางด้วย
อ่าฉัน เป็นเงือกนะ
นางเงือกเหรอ แฮร์รี่รู้ไหมนางเงือกคืออะไร
อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะ
แฮร์รี่ก็ไม่เคย
รู้สึกว่าจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นเหมือน เป็นสัตว์บางอย่างเลยนะ
ถ้าเกิดเป็นสัตว์เราก็ไม่กลัวหรอก
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ดูแล้วเธอดูไม่มีพิษภัยนะ
เธอมาว่ายน้ำเล่นเหรอ
อ่าฉันว่ายมาว่ายน้ำเล่นหนาพอดี ผ่านมาแถวนี้ก็เลย มาลองว่ายน้ำเล่นน่ะฉันไม่เคยเห็นทะเลอันกว้างใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
งั้นเอง ว่าแต่นางเงือกขึ้นบนบกได้ไหม
เออ น่าจะขึ้นได้หรือ เปล่านะเดี๋ยวฉันลองดูก่อน เออ
เวอร์
เออ ขึ้นได้นะคะ ฉันอยู่ในใต้น้ำมานานน่ะฉันไม่รู้ว่าฉันขึ้นได้ด้วย
วิเศษจัง เป็นนางเงือกแล้วยังเป็นมนุษย์ได้อีก ถือว่าเป็นสัตว์ที่หายาก น่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยมีใครเห็นแน่เลย ขนาดฉันฉันยังไม่รู้จักเลย
พวกเหล่ามนุษย์คงไม่เห็น คุณค่าของเงือก แต่ว่าถ้าเกิด นายไม่มีเพื่อนมีใคร ก็ดีแล้วล่ะ
เธอกลัวมนุษย์เหรอ
อ่าใช่อ่ะ
เหมือนกันเลย ฉันก็กลัวเหมือนกัน แฮร์รี่ก็กลัว
ฉันไม่ได้กลัวขนาดถึงว่า เกลียดหรอกนะแต่ว่า ฉันแค่กลัวพวกมนุษย์เหล่านั้นเอาฉันไปขายอ่ะ
นี่มนุษย์ตอนนี้เขาขายนางเงือกด้วยเหรอ ฉันต้องขายสัตว์แน่เลย
เต่าของฉันน่ะ โดนพวกมนุษย์ ขายกันเป็น ฉัน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฉันก็เลยหนีมา
ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ ระวังตัวให้ดีล่ะ
แต่ว่าฉันไม่มีที่ไปแล้ว ฉันขอพัก ที่บ้านนายได้หรือเปล่า
ได้สิ บ้านอยู่ไม่ไกลหรอกแค่นี้เอง แต่ต้องไปทางโน้นหน่อย เธอจะว่ายน้ำไปก็ได้นะ แต่แฮร์รี่เขาว่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องเดินอ้อมนิดหน่อย
เออ
เธอว่ายตรงไปเธอก็เจอแล้ว
ฉันไม่ค่อยชินกับขาสองขาน่ะ
มันก็ไม่เป็นไรนะ แฮร์รี่ดีๆนะ ถ้าว่ายน้ำไปฉันพาลงน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย แฮร์รี่จ้องหน้าทำไม กลัวเธอเหรอ เงาไม่พูดซะด้วย
ก็แค่ ไม่คุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนะโทษที
ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ใช่คนร้าย
ก็พอจะสัมผัสได้อยู่นะ
ว่าแต่เธอ
นี่บ้านเธอเหรอดูใหญ่จังเลย
ใช่ ฉันสร้างบ้านกับพวกสัตว์กันอยู่น่ะ สร้างตั้งแต่ตอนฉันอายุ9 ขวบ
เธออยู่กับ แฮร์รี่นานหรือเปล่านะ
อ๋อ อยู่อะไรนะ
นายอยู่กับแฮร์รี่นานหรือเปล่า
อ๋อ เราอยู่กันประมาณสัก3-4 ปีได้แล้วน่ะ เราเป็นเพื่อนกัน
เออฉันว่าเข้าบ้านกันดีกว่าฉันกลัวพวกมนุษย์น่ะ
ในบ้านฉันใหญ่อยู่นะ ลองเข้ามาดูได้ ไม่ต้องกลัวหรอก มีแต่สัตว์ พวกเขาไม่ทำร้ายหรอก ฉันน่าจะกดผิด แฮร์รี่จะไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้นะ แต่แค่อย่าออกจากบ้านแล้วกัน ปล่อยเขาไปเถอะ เขาชอบเดินเล่น เข้าไปสิ พอมันอาจจะดูรกหน่อยนะ
อ๋อ บ้านเธอดูใหญ่มากเลยอะ
ก็สร้างกับสัตว์ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่หรอก ฉันคิดว่ามันเล็กนะ
ว่าแต่เธอสามารถคุยกับสัตว์ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ คุยตั้งแต่เด็กแล้วฉันคุยได้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เธอคุยไม่ได้เหรอ
มันดูสูงมากๆเลยอะฉันสามารถขึ้นไปด้านบนได้ไหม
ได้สิ ลองขึ้นไปดูเลย
น่าอยู่จังเลย
อยู่ได้นะ ฉันไม่ว่าหรอก
ถ้าข้าอยู่ได้ ฉันก็ ไม่สนใจแล้วนะ เพราะว่าฉันไม่มีที่ไปน่ะ
อืม ไม่เป็นไรอยู่กับฉันได้ฉันต้อนรับสัตว์ทุกตัวแหละ ถ้าเธอหิวเธอก็บอกได้นะ
ขอบคุณนะ
อืม ฉันมีอะไรให้เธอกิน หรือเปล่านะ แต่บางครั้งฉันก็ กินแต่ผักนะฉันไม่ค่อยกินเนื้อหรอกมันเหมือนกินพวกเดียวกันเอง ขอออกด้วยอยากออก เธอก็สำรวจเอาก็ได้นะ มีฟาร์มอยู่ตรงโน้น ถ้าเธอหิวเธอก็เก็บได้ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มเล็ก แล้วตรงนี้เป็นที่ของแฮร์รี่ แต่ฉันไม่เคยเห็นเขานอนเลยแฮะ แฮร์รี่จะไม่ทักทายมายาหน่อยเหรอ
ดูสิมีผลเชอร์รี่เต็มเลย สัตว์เธอชอบกินเหรอ
ใช่ แฮร์รี่ชอบกินเบอร์รี่มากๆ เป็นของโปรดเขาน่ะ แต่ก็แปลกเขาไม่กินเนื้อ ดูเหมือนแฮร์รี่ไม่คุยกับเธอเลยแฮะ
สายมันจะกลัวน่ะ
แฮร์รี่ไม่ต้องกลัวหรอกคุยกับเธอก็ได้นะ เธอก็เป็นสัตว์เหมือนกัน
เออเออ ว่าไงนะ ว่าแต่เธอจะฟังฉันรู้เรื่องเหรอ
แต่ฉันไม่ควรบอกเองก็ได้
อืม มันก็นะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้เจอเงือกนะ
อือฮึ
มันดูวิเศษ เธอไอ้ มันช่างดูงดงามอย่าง คาดสายตาไม่ได้นะ ถึงจะกวนอยู่หน่อยๆแต่ก็ สุดยอดมากเลย ฉันก็คาดว่าฉันจะสนิทกับเธอคนนี้ได้เร็วนะ
โอเค มายา
ว่าไง
แฮร์รี่แฮร์รี่บอกว่าแฮร์รี่ คิดว่าเธองดงามมากเลยเพราะเขาไม่เคยเห็นเงือกมาก่อนนะ มันวิเศษมาก เขาคิดว่าคงจะสนิทกับเธอเร็วๆนี้
งั้นเหรอ
ใช่ แฮร์รี่บอกยาวกว่านี้ฉันเป็นคนความจำสั้น
เอ๊ะ
งั้น ก็มีสมาชิกเพิ่มแล้วล่ะ ถ้าเกิดมีสมาชิกอยู่ในบ้าน ก็ต้องเขียนใหม่ เธอน่าจะชื่อว่ามายา ถ้าจำไม่ผิด โอเค